เอานี่ครับคู่ที่4นะฮะเอาฝากแฟนคลับเราทำเอา แนะนำตัวกันเลย
ผมจรัสชัย โพปัญญาวัฒน์ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อยู่ที่ใต้ครับ
ที่ใต้จากจังหวัด
ตรังครับ
ตรังนะใต้กับใต้นะวันนี้มวยใต้ล้วนๆเลยต้องมาทำร่างกายพีเคเหรอ
ขึ้นมาลดน้ำหนักเฉยๆ
อ๋อกี่ วันนี้พิกัดเท่าไหร่
125
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
127ครับ
อันไหนดีกว่าเนี่ย
125ดีกว่า
อย่างนี้ต้องคุมสัก 3-4 โลได้ไหม
3 กิโล
3 กิโลเราสูงเท่าไหร่
175
ปล่อยๆครับ
59 60ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
ว่าเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้างเกินเท่าไหร่
ขาดจุด2ครับ
ขาดจุด2นะเวทนี้ไม่มีปัญหานะร่างกายฟิตเปรี้ยล่าสุดชกไว้ที่
ที่ชุมพรครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นต้องชั่งไหม
ช่างครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
127ครับ
แล้วอีก2ไฟเป็นไงผลงาน
แพ้น็อกลงชุมพรครับ
แล้วก็
แล้วก็ชนะน็อก ร้อยเหลี่ยมเพชรครับ
ชนะ2แพ้1นะวันนี้เจอกับช่วยชาตินี่ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ไม่
เห็นเขาไม่เขามีอะไรบ้างที่น่ากลัว
เข่า
เข่าของเรานี่เอาอะไรไปสู้กับเข่าวันนี้
ก็เข่าเหมือนกันครับ
เข่าเหมือนเราได้สูงมานะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ตังครับ
ว่าแขวดครับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวตรังชาวเกาะเชษช่วยเชียร์ผมหน่อยครับจะทำมันเต็มที่ที่สุดครับ
โอเคโชคดีน้องชายครับผม
ครับสวัสดีครับผมช่วยชาติจุมารวมฟาร์มครับผม
แนะนำตัวก่อน ชื่อ
ช่วยชาติจุมารวมฟาร์ม
เป็นไงวันนี้เจอกับใครครับ
เจอกับเจริญชัยครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
มา125ครับผม
เมื่อกี้เกินเท่าไหร่
เกินอยู่จุด4ครับผม
สบายๆนะเราซ้อมอยู่ที่
ครับ ซ้อมอยู่ที่ TBM ยิมครับผม
โอ้ยวันนี้ศึกทีเอ็มยิมเพียวเลยมาไม่ต่ำกว่า 4-5 คนซ้อมมากี่วันเอา
ซ้อมมา เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าพื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
วันนี้วัดเวทนี้โอเคไหมน้ำหนัก
โอเคครับผม
คุมสัก 4-5 โลได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงสัก3 โลนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เอา
สูง175ครับผม
ปล่อยๆครับน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปล่อย60ครับผม ปีนี้อายุ19ครับ
คู่ชกเคยชกเขาไหม
ยังครับผม
เห็นไหมเขาเป็นมวยสไตล์
น่าจะเป็นมวยสไตล์ได้ ทั้งแข้งทั้งเข่าครับผม
มีอะไรพิเศษไหมเขาเห็นที่เห็นเขามีอะไรลูกหนักๆไหม
น่าจะ แข้งครับผมมีได้กัดซ้ายกัดขวาด้วยครับผม
แข้ง เราเอาอะไรไปสู้กับแข้งวันนี้
ก็ดูๆกันก่อนครับผม
ทุกรูปแบบ
ครับ
อ่ะล่าสุดผลงาน
ผลงานก็ชนะน็อกยก2ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
นั้น125 45
เวทที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่ ไม่แน่นอน
ยัง ครับ
อ่ะแล้วอีก2ไฟเป็นไงดีไหม
ก็ดีครับผมนะ
ชนะกี่ไฟ2ไฟหลังอ่ะ
ชนะ1แพ้
จำได้ไหม3ไฟชนะ2ไหม
น่าจะชนะประมาณนั้นครับผม
<laughs> เอาลูกหลานจากจังหวัด
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คว้าไฟครับเชียร์หน่อยวันนี้2 3
ครับผมช่วยชาชุมรุมฟังครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมาน้องชายโชคดีครับบาย